ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ มีเท่าไรหนอแล พระพุทธเจ้าข้า ดูก่อนอุบาลี ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้นี้มีห้า ห้าอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุ ผู้เข้าไปสู่ละแวกบ้าน อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สอง ภิกษุ ผู้เข้าไปสู่ถนน อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สาม ภิกษุผู้อยู่ในที่มืด อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สี่ ภิกษุ ผู้ไม่เอาใจใส่ อันภิกษุทั้งหลาย ไม่ควรไหว้ ห้า ภิกษุ ผู้หลับ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้มีห้านี้แล ดูก่อนอุบาลี ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ แม้อื่นอีกห้า ห้าอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้เวลาดื่มยาคู สอง ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ในโรงภัต สาม ภิกษุ ผู้เป็นศัตรู อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สี่ ภิกษุ ผู้กำลังคิดเรื่องอื่น อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ห้า ภิกษุ กำลังเปลือยกาย อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ห้านี้แล ดูก่อนอุบาลี ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้แม้อื่นอีกห้า ห้าอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุกำลังเคี้ยว อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สอง ภิกษุ กำลังฉัน อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สาม ภิกษุ กำลังถ่ายอุจจาระ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สี่ ภิกษุ กำลังถ่ายปัสสาวะ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ห้า ภิกษุถูกสงฆ์ยกวัด อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ดูก่อนอุบาลี ภิกษุ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ห้านี้แล ดูก่อนอุบาลี บุคคลอันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้แม้อื่นอีกห้า ห้าอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุผู้อุปสมบททีหลัง อันภิกษุผู้อุปสมบทก่อนไม่ควรไหว้ สอง อนุปสัมบัน อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สาม ภิกษุมีสังวาสต่างกัน มีพรรษาแก่กว่า เป็นอธรรมวาที อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สี่ สตรี อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ห้า บัณฑะ อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ดูก่อนอุบาลี บุคคลอันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ห้านี้แล ดูก่อนอุบาลี บุคคลอันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้แม้อื่นอีกห้า ห้าอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุอยู่ปริวาส อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สอง ภิกษุ ผู้ควรชักเข้าหาอาบัติเดิม อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สาม ภิกษุ ผู้ควรมานัต อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ สี่ ภิกษุประพฤติมานัต อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ห้า ภิกษุ ผู้ควรอัพภาน อันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ ดูก่อนอุบาลี บุคคลอันภิกษุทั้งหลายไม่ควรไหว้ห้านี้แล